บ้านในภาพนี้เป็นบ้านไม้สไตล์โมเดิร์นผสมกลิ่นอายธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งพบได้บ่อยในเขตรอบนอกเมือง หรือในพื้นที่ชนบท โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลองดูรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ค่ะ รายละเอียดบ้าน โครงสร้างและวัสดุ 1. วัสดุหลัก ชั้นบนใช้ไม้ น่าจะเป็นไม้จริง หรือไม้เทียมลายไม้ ดูอบอุ่นและกลมกลืนกับธรรมชาติอย่างดีเลย ชั้นล่างผสมคอนกรีต ปูนและไม้ เหมาะสำหรับความแข็งแรงทนทาน หลังคา หลังคาเมทัลชีตทรงเพิงหมาแหน ดูโมเดิร์นและระบายน้ำฝนได้ดี ผนังไม้ส่วนหนึ่งของบ้าน เปิดโล่งด้านล่าง ช่วยให้ลมพัดผ่านได้สะดวกทำให้บ้านเย็นสบายโดยไม่ต้องใช้แอร์ 2. ชั้นบน น่าจะเป็นห้องนอนหรือพื้นที่ส่วนตัว มีหน้าต่างบานกระทุ้งหลายบาน พร้อมผ้าม่าน ดูโปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติเต็มที่ 3. ชั้นล่าง โซนกลางมีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ ใช้สำหรับนั่งพักผ่อน กินข้าว หรือทำกิจกรรมร่วมกัน โซนซ้ายเป็นครัวแบบเปิด มีเคาน์เตอร์บาร์และเก้าอี้ไม้ น่าจะใช้ทำอาหารแบบเบาๆ โซนขวาเป็นห้องน้ำสองห้อง มีประตูไม้สองบานแยกชัดเจน พื้นที่นอกบ้าน สนามหญ้าและทางเดิน มีทางเดินหินแผ่นเว้าโค้งจากกลางทุ่งนาเข้าสู่บ้าน ต้นไม้และไม้ประดับ มีการจัดวางต้นไผ่และกระถางดอกไม้อย่างดี ช่วยเพิ่มความเขียวร่มรื่น ทุ่งนาโดยรอบ บ้านตั้งอยู่กลางทุ่งนา วิวธรรมชาติรอบทิศ อากาศบริสุทธิ์ เงียบสงบ แนวทางการก่อสร้าง ฐานรากยกสูง ใช้วัสดุธรรมชาติและวัสดุใหม่ผสมกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านพักตากอากาศ หรือบ้านหลังเล็กในพื้นที่ชนบทค่ะ โดยภาพรวมก็เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เงียบสงบเป็นธรรมชาติดี เยี่ยมเลยค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย